Mercedes-Benz E220D และ Mercedes-Benz C220D ต่างกันยังไง เดี๋ยวเทียบให้ดูจุดต่อจุดเลยครับ เจ้า Mercedes-Benz E220D นะฮะ คันนี้มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบ Diamond Grille พร้อมดาวใหญ่นะฮะ ส่วนไฟนะครับด้านหน้าเป็น LED High Performance นะครับ เปลี่ยนดีไซน์ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ส่วนเจ้า C220D กระจังหน้าเป็นแบบ Star Pattern Grille ครับ ไฟหน้าก็เป็นแบบ LED High Performance เช่นเดียวกัน แต่ดีไซน์แตกต่างกันแค่นั้นเอง E220D คันนี้ได้ล้อแม็กแบบ AMG 2 ชั้นนะครับผมมาพร้อมกับขอบแม็ก 19 ส่วนเจ้า C220D ได้ล้อแม็ก AMG ขนาด 19 นิ้วเท่ากันครับ แต่ลวดลายแตกต่างกัน ภายใน E220D เป็นหน้าจอขนาด 12.3 นิ้วนะครับ เป็น 2 จอต่อกัน ให้ความล้ำสมัยมากครับ เจ้า C220D ได้หน้าจอฮะตรงกลางขนาด 11.9 นิ้ว มาพร้อมกับหลังคา Panoramic Sunroof Glass ทั้งคู่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2,000 ซีซีนะครับผมจะแตกต่างกันที่การปรับจูนแรงม้าครับ E220D แรงม้ารีดได้ถึง 194 แรงม้า ส่วน C220D รีดแรงม้าได้ถึง 200 แรงม้า เรามาดูค่าตัวน้องและยอดผ่อนกันครับ คันนี้นะฮะที่ The W Auto ของเราขายแค่เพียง 2,590,000 บาทเท่านั้นครับ ยอดผ่อนต่อเดือนจะอยู่ที่ 44,000 บาทโดยประมาณครับ C220D คันนี้ขายแค่เพียง 2,290,000 บาทเท่านั้นครับ ยอดผ่อน 38,000 กว่าบาทเท่านั้นเองครับ ถ้าหากลูกค้าท่านใดนะครับสนใจรถติดต่อที่คอนแทคด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ